LoongLaf สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน Football Manager สองพันยี่สิบสาม นะครับ กับลุงลาฟ แล้วก็การคุมทีม หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิก สำหรับ ผลงานนะครับ ในฤดูกาลที่สอง ตอนนี้ผ่านมาแล้ว สิบแปด นัดนะครับ กำลังจะเตะในนัดที่ สิบเก้า ผลงานของทีมนะครับ อยู่ในอันดับที่ แปด นะครับ มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ก็ผลงานก็กลางๆครับ มาดูนะครับ นี่ฮะ สิบแปด นัดชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ เจ็ด ยิง ยี่สิบห้า เสีย ยี่สิบสี่ ประตูได้เสียบวก หนึ่ง นะครับ มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ก็น่าพอใจนะฮะสำหรับฤดูกาลแรกที่เพิ่งขึ้นมาในบุนเดสลีกาสอง ซึ่งผมตั้งเป้าหมายไว้ว่า ให้จบกลางตารางอยู่แล้วล่ะ สำหรับ การซื้อขายนักเตะในฤดูกาลนี้เนี่ย เราก็ปล่อยนักเตะที่ไม่ได้ใช้ออกไปนะฮะ แต่ได้นักเตะคืนมาค่อนข้างน้อย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครบ้างนะครับ เอาละครับ สำหรับคนแรกนะครับ คริสตอฟ โคบอลนะฮะ คนนี้ก็เซ็นฟรีมาเป็นเซนเตอร์แบ็กนะฮะ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายก็ธรรมดาธรรมดา คนถัดมาลูก้า อุนเบฮาวนะฮะ คนนี้เอามาจากทีมสองของดอร์ทมุนด์ก็เป็นผู้รักษาประตูครับ พลังธรรมดาธรรมดา ไม่ได้เก่งอะไรเหมือนกันนั่นแหละ เอามาสำรอง แล้วก็ติโมบอลมันนะ คนนี้โชว์ฟอร์มได้ดี เป็นรองดาวซันโวของลีกสาม ผมก็เลยดึงมาไว้เป็นอะไหล่ เอาไว้เป็นอะไหล่กองหน้า จะเห็นว่าค่า physical ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับนักเตะในระดับลีกรองๆลงไปเนี่ย ผมจะเน้นค่า physical มากกว่าค่าเทคนิค เพราะว่า เอาเน้นร่างกายไว้ก่อน ร่างกายดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะ ชนได้อะไรได้ ยิ่งถ้าวิ่งเร็วนี่ยิ่งดี คนต่อไปก็คือโทไบอัส แรสโชนะฮะ น่าจะอ่านถูกนะ คนนี้ซื้อมานะครับ เป็นคนเดียวที่ซื้อมา ซื้อมาจากรอยเตอร์เฟิร์ด คนนี้นี่ซื้อมาเพราะว่าวางไว้ว่ากะจะให้เป็นกองกลางตัวหลักของทีม ที่จะพาทีมขึ้นมาบุนเดสลีกาเลย ฟอร์มก็เฉลี่ยเฉลี่ยค่อนข้างดีด้วยนะ อยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ และสังเกตว่าค่าพลังเนี่ย ค่อนข้างดีนะครับ มี สิบสี่ หลายอย่างเลยทั้ง passing first touch composure อะไรอย่างนี้นะฮะ เป็น นักเตะที่ถ้าเทียบในระดับ ลีกรองของประเทศ อย่างลีกสองบุนเดสเนี่ยฮะถือว่า ใช้ได้ อาจจะแบบว่า เป็นระดับที่ค่อนข้างดีเลยแหละนะฮะ แล้วก็คนต่อไปคนสุดท้ายครับโรโกซิมิช อันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆในตลาดซื้อขายหน้าหนาวเลยนะ คนนี้นี่ยืมมา จากปอร์โต้ ถ้าเริ่มเกมนี่คนนี้จะอยู่ที่ Red Bull Salzburg นะฮะ แต่ว่าโดนปอร์โต้ซื้อไปแล้ว ก็ถ้าใครที่ติดตามชมคลิปของผมแล้วได้ดูการ Rebuild Leicester จะเจอว่าผมมาใช้คนนี้นะฮะใน Leicester ซื้อมาแบบว่ากะปั้นเป็นดาวรุ่งแต่กลายเป็นฟอร์มดี ทั้งที่พลังก็ประมาณนี้ครับ ก็เลยกะว่าจะมาแก้ปัญหาที่กองหน้าของ หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิกของผมเนี่ย ฟอร์มฝืดอยู่ในขณะนี้นะฮะ ทั้งติโมบอลมันทั้งสเกนเดโรวิชเนี่ยฤดูกาลนี้ยิงประตูแทบไม่ได้เลย คือปัญหาของทีมตอนนี้คือทีมครองบอลได้ เล่นได้ทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าจบสกอร์ไม่คมนะมีปัญหาการจบสกอร์ สำหรับ แผนการเล่นก็ตามนี้ครับผู้รักษาประตูเป็น goalkeeper defense นะฮะ แล้วก็ central defender สอง สองคน อันนี้ก็มี เอ เอ็ม เนี่ย อ่า จริงๆ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ผมเปลี่ยนมาจาก ซีซั่นที่แล้ว ซีซั่นก่อนตอนเล่นในลีกสามเนี่ย ผมใช้โคบิเลสกี้เป็น Shadow Striker แล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดี แต่พอขึ้นมาเนี่ย แทบจะหายไปจากเกมเลย ผมก็เลยเปลี่ยนให้เป็น Attacking Midfielder Attack แทน เพื่อให้ลงมาช่วย อ่า ครองเกลครองเกมในแดนกลางนะครับ ลงมาช่วยผ่านบอลด้วย ส่วนส่วน ball winning midfielder เนี่ย ตอนแรกให้เล่น Defense มันลงต่ำไปฮะ ก็เลยดันขึ้นมาให้เล่น Support ให้คอยไล่บอลอยู่ตรงด้านหน้า รวมกับคาริเลโล ตอนแรกนี่อยากเล่น Box to Box นะ แต่ผมรู้สึกว่า Box to Box เนี่ย มันจะไปเพิ่มภาระให้นักเตะมากไป เพราะนักเตะเนี่ยค่า Natural Fitness ค่อนข้างน้อย ไม่งั้นลงเล่นทุกเกมเหนื่อยตายฮะ ก็เลยอ่ะคาริโลโลนี่แหละให้คอยครองเกม แล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ สองข้าง แบ็กสองข้างก็เป็น full back support ธรรมดา ปีกสองข้างก็เป็น inward winger ธรรมดาสองคนนะ บางทีเข้าไปข้างในปุ๊บ ผมก็เปลี่ยนเป็น winger ก็มีให้วิ่งไปเปิดอะไรเงี้ย กองหน้าเป็น advanced forward ประมาณนี้เลยครับ ไม่มีอะไรมาก เป็นแผนที่ค่อนข้างจะ basic เลย basic ที่สุดเลย จริงๆมันก็เป็น หลักการการเล่น FM ง่ายๆสำหรับคนที่เล่นลีกล่างนะฮะ สำหรับลีกล่างเนี่ย เราไม่ควรที่จะไปเพิ่มอะไรให้นักเตะมากนะ ไม่ต้องไปเล่นตำแหน่งอะไรที่มันทำให้นักเตะแบบว่า เข้าใจยากครับ ลองคิดดูว่าคุณมีนักเตะระดับ แชมเปี้ยนชิพแต่คุณอยากให้เล่นในแผนแมนซิตี้มันเล่นไม่ได้หรอฮะ นักเตะ คือเราก็ไม่ได้ดูถูกนักเตะ แต่ว่านักเตะเนี่ย คือเขาก็จะมีความสามารถอยู่ที่เขารับได้ มันอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอล่ากว่าจะสร้างทีมได้ขนาดนี้เขาก็ต้องซื้อนักเตะที่เข้าใจแผน นักเตะที่เอามาแล้วเข้าแผน ก็มีหลายคนที่ซื้อมาแล้วไม่ work แล้วก็มีหลายคนที่ซื้อมาแล้ว work เพราะฉะนั้นก็ พยายามใส่อะไรให้น้อยๆไว้ก่อนนะอย่าไปใส่เยอะมาก Instruction ในทีมที่ใช้ก็ประมาณนี้ครับ Attacking เป็น fairly narrow นะครับความกว้าง Passing Standard Tempo slightly higher Run at Defense นะฮะ Run at Defense นี่ผมชอบนะ ชอบให้นักเตะแบบเลี้ยงจี้เข้าใส่คู่ต่อสู้ อาจจะแบบมีการได้เรียกใบเหลืองบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็เสียบอลแล้วนะนักเตะ ลีกล่างยัง เลี้ยงไม่เก่งนะครับ มันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรครับผมใช้น้อยมากเท่าที่เห็นคือ mentality ก็ balance เนอะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีปัจจัยจากแท็กติกอย่างเดียวนะที่นักเตะจะเล่นดีหรือไม่ดี มันมีปัจจัยอย่างการ training อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันต่อ เราไปดูในส่วนของ เกมรับกันบ้างนะฮะ ก็ในส่วนการ transition นะครับเวลาเสียบอลผมก็ counter press นี่จะใช้บ้างนะฮะถ้าสมมุติเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันแย่งบอลไม่ได้ พยายาม press ให้คู่ต่อสู้เสียบอลแต่ส่วนใหญ่จะไม่ผมจะติ๊กแค่ counter take short kick นะฮะส่วนในเวลาเสียไปแล้วเนี่ยก็อ่ะ ผมจะเล่นแนวรับต่ำสุดเลย low block ให้ไปเริ่ม ตั้งแนวรับกันที่กลางสนาม get stuck in นะฮะสังเกตว่าติ๊ก get stuck in ไว้ตรงนี้คือทำให้ นักเตะเนี่ยเข้าบอลหนัก หนักหน่วงเลย ก็ พยายามแย่งบอลมาให้ได้เพราะ tackling ไม่ดีนะฮะก็จะอาจจะมีปัญหาใบเหลืองใบแดงบ้างแต่ว่าไม่เป็นไร ถ้านักเตะ ติดใบเหลืองเยอะขึ้นก็ให้เอาออก ส่วนแนวรับเนี่ย เป็น standard นะ จริงๆจะขึ้นเป็น higher หรือว่า much higher ก็ได้ เพราะว่าแผนที่ผมใช้เนี่ยกองกลางกับกองหลังมันยืนค่อนข้างห่างมันจะมี gap สามารถดันขึ้นไปเพื่อไอ้นี่เพื่อลด gap ตรงกลางได้ แต่ว่าผมก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ไม่ได้เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปแก้ข้างในนะฮะเวลา เวลามันมีปัญหาจริง คือถ้าเกมไม่ตามหรือเกมมีปัญหาผมก็จะไม่ค่อยแก้อะไรเท่าไหร่ ส่วน corner ประมาณนี้ครับ กองหลังเนี่ยเห็นไหมครับ จะยืนอยู่มุมบนสุดกับล่างสุด เพราะว่าเวลาคู่แข่งเตะลูกเตะมุมเนี่ย ส่วนใหญ่ที่จะโดนคือเสาแรกกับเสาสอง เพราะฉะนั้นเราตัวสูงไปประกบเลยสองจุด ให้ไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้ามีนักเตะ คู่แข่งมาเขาก็จะวิ่งประกบเนี่ยนักเตะที่เข้ามาในโซนของเขาเอง ส่วนเกมรุกก็ไม่มีอะไรฮะ เอานักเตะที่โหม่งได้ดีมายืนเป็นนี่ครับ ยืนเสาแรก เดี๋ยวเปิดมาเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งไปโหม่งตรงนั้นเอง เข้าบ้างไม่เข้าบ้างไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่ถ้า นักเตะตัวสูงเนี่ยกระโดดสูง เขาจะวิ่งไปได้โหม่งของเขาแล้ว ก็ไม่เป็นไรเป็นการสร้างโอกาสนะฮะตรงนี้ผมยังไม่รู้ว่า trick เตะมุมภาคนี้นี่ผมก็ไม่ได้ลองผมก็เอาของภาคเก่าๆเนี่ยแหละมาใช้เพราะผมเองก็ ไม่ได้ test อะไรมากมายครับ ก่อนหน้านี้ผมพูดไว้ถึงเรื่อง สิ่งที่จะทำให้เล่นดีหรือเล่นไม่ดีเนี่ยไม่ได้มีแค่แท็กติกแต่มีแค่ training ใช่ไหมฮะ training ช่วยอะไรได้บ้าง เราไปดูนะครับ ก่อนอื่นเลยหลายๆคนอาจจะให้ผู้ช่วยเป็นคน set training ให้ใช่ไหมครับเพราะว่ารู้สึกว่าเสียเวลาแล้วก็ไม่รู้ว่าเซตยังไง เดี๋ยวผมจะมา อธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเป็น guideline เผื่อที่ใครจะเอาไปปรับใช้เป็น แผนการซ้อมของตัวเองนะฮะบอกเลยว่าผมไม่ได้เก่งกาจอะไรนะ ผมก็หาความรู้จากใน YouTube จาก ยูทูบเบอร์สาย เอฟ เอ็ม ฝรั่งบ้าง หรือว่าตามบล็อกอะไรบ้างแล้วก็มาปรับใช้นะอ่าเอามาเป็นตาม standard ก่อน เนี่ยฮะ เห็นไหม อันนี้คือสมมติว่าเราเลือกที่ แผนการซ้อมแบบทิกิตาก้าที่เป็น default ของเกมมาให้ มันจะมีวัน session พักเต็มมาหมดเลย แล้วก็แมตช์เตะวันเสาร์นี้สมมติใช่ไหม แต่ถ้าสมมติเรา create ขึ้นมาเอง ถ้าเราจะ create แผนการเล่นสักแผนหนึ่ง อย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่า ส่วนใหญ่เราเตะวันไหนอะไรเงี้ย แผนการเล่นมันจะมีเต็มไปหมดเลยใช่ไหมแผน เอ้ยไม่ใช่แผนการเล่น แผนการซ้อมขอโทษด้วยนะครับ ก็สิ่งแรกที่ที่เราจะทำเนี่ย สมมติเตะวันเสาร์ ผมก็จะเลือกใส่ match day ไปก่อน อ่ะ สมมติเตะวันเสาร์ก็โยนแมตช์เข้าไปตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะมามี default มาให้ว่าหลังจากเตะเสร็จแล้วเนี่ยต้อง recovery นะ แล้วก่อนแมตช์ก็จะต้องมา preview ทีนี้เนี่ยเรามาดูครับ ถ้าเกมส่วนใหญ่เนี่ย default เตะวันเสาร์ แล้ววันอาทิตย์เนี่ย นักเตะก็จะหยุดพัก เพราะฉะนั้นวันจันทร์เป็นวันที่นักเตะจะ fresh ที่สุด เพราะฉะนั้นวันจันทร์คือวันที่ผมจะอัด อัดการซ้อมที่ผมทำได้เข้าไป สิ่งแรกที่ผมจะทำคือ overall overall นี่คือแผนการซ้อมที่มันเพิ่มทุกอย่างเลย เพิ่มอย่างละนิดอย่างละหน่อย เพิ่มจับฉ่ายไปหมดนะครับ แต่ว่ามันเพิ่มดี มันเพิ่มแบบครอบคลุมอ่ะ แล้วก็นักเตะที่จะเข้าร่วมการซ้อมเนี่ย ก็ทุกคนเลยที่มีในทีมเนี่ย แล้วก็จะเพิ่มมีโอกาสเพิ่มอาการบาดเจ็บบ้าง fatigue บ้างก็เรื่องธรรมดาของการซ้อมครับไม่เป็นไร ก็ใส่ไป แล้วทีนี้ค่าความเข้มข้นของการซ้อมมันก็จะขึ้นมา มันจะแบ่งเป็นระหว่างผู้รักษาประตู แนวรับ แล้วก็แนวรุกนะฮะ พอเพิ่มขึ้นมาทีนี้เราก็ดูครับ อย่าให้มันเพิ่มขึ้นไปมาก ถ้าเพิ่มขึ้นไปมากเนี่ย นักเตะจะเสี่ยงเจ็บบ่อย แต่อันนี้มันเพิ่งใส่ไป session เดียวเอง ไม่เป็นไรหรอก ทีนี้ก็มาดูครับว่าอันที่สองเราจะใส่อะไร อย่างของผม เอใส่อะไรดีนะ งั้นผมใส่โออไว้อีกอัน ก็เพิ่งเพิ่มมาครึ่งเดียวเอง ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะนักเตะเพิ่งแข่งกลับมาน่ะ แล้วก็หยุดพักหยุดพักไปวันหนึ่ง fresh มาก ทีนี้ก็ เฮ้ย วันนี้มันคือวันที่เราจะซ้อมหนักที่สุดในสัปดาห์นะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เราก็จะมาเลือกอันที่สาม ผมจะให้ซ้อมทั้งสาม session เลย วันนี้ ก็มาดูว่าเราอยากได้อะไร อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Attack มันก็จะมีให้เลือก Overlap นะฮะ Back เติมขึ้นมา Direct ก็คือการเล่นบอลตรง โยนหลังๆไปหน้า Wing ก็คือการเล่นบอลออกปีก ผมจะใช้ ส่วนใหญ่ผมเล่นจะให้ซ้อม Attacking Patient นะครับ แต่ละอย่างเนี่ยมันจะเพิ่ม stat ไม่เท่ากัน อยากให้ดูดีๆว่าเราอยากให้นักเตะซ้อมตรงไหน อะไรเหมาะกับทีมเรา เราก็เลือกตรงนั้นนะฮะ แล้วเราก็มาดูว่า การเตะเนี่ยผมว่าหัวใจหลักจริงๆแล้วที่ผมชอบซ้อมมันคือ match preparation นะไอ้พวกอันเนี้ยมันคือการซ้อมทั่วไป การซ้อมเพิ่ม status ของนักเตะทั่วๆไป ไฮไลท์มันคือตรงนี้ครับ match preparation match preview เนี่ยไม่เกี่ยวนะ อันนี้คือ default ที่มันขึ้นมาอยู่แล้ว แต่ match preparation เนี่ยให้นึกซะว่ามันคือการที่เราไปคุยกับนักเตะ ก่อนที่นักเตะจะแข่ง เราจะไปคุยว่า เฮ้ย สมมุติว่าเรามีข้อมูลจากทีมสอดแนมคู่แข่งมาละ เราจะมาคุยกับนักเตะ match tactic อ้าว ตรงนี้ผมใส่ match tactic เพราะว่ามันทำให้ค่าความเข้มข้นในการฝึกเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นผมใส่ match tactic เข้าไปตรงนั้น นักเตะเขาก็จะมาคุยกันนะว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะเล่นแท็กติกนี้นะในเกมนัดหน้าศัตรูเล่นแท็กติกนี้นะอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการทำความเข้าใจกับเกมดีกว่าที่เราเข้าไปโดยที่แบบไม่มีอะไรเลย เพราะว่าถ้าคุณเลือกที่จะใช้แบบว่าแผนการซ้อม default หรือให้ผู้ช่วยผู้จัดการจัดให้ บางทีมันไม่ช่วยใส่ตรงนี้เลย แล้วมันน่าเสียดาย เพราะจะว่าไอ้ตรงนี้แหละที่ผมลองใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันมีผลกับการเล่นจริงๆ คือค่า status นักเตะมันอาจจะไม่ได้เพิ่ม แต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มคือการทำให้ทีมเนี่ยมันเล่นดีขึ้น มันทำให้นักเตะของเราเนี่ยมีโอกาสชนะมากขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยไอเนี่ยมีห้าข้อ ผมจะหาวันใส่ให้มันลงไป ครบทุกข้อเลย ข้อที่เพิ่มความเข้มข้นในการฝึกแล้วก็มีโอกาสเจ็บมากที่สุดคือ match practice นะฮะ นอกนั้นใส่ไปมันมันแทบไม่เพิ่มอะไรอยู่แล้ว มันทำให้โอกาสการบาดเจ็บไม่ได้เยอะอะไรมาก หลังจากผมยัดไอ้พวกนี้เสร็จไปหมดแล้วเนี่ย ผมก็จะมาดูแล้วว่าอะไรที่เราควรซ้อม อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบใช้เช่นกัน อันนี้นี่เอามาจากคุณ ซีแมนนะครับ YouTube ซีแมน เป็นยูทูบเบอร์ฝรั่งสาย Football Manager ก็ Outfield Outfield นี่ก็เป็นการฝึกซ้อมไปไปฝึกซ้อมเตะในสนามทั่วไปอะฮะ ก็เป็นเป็นการซ้อมที่คล้ายๆ overall แต่ลดความเข้มข้นลงมา ให้นึกภาพประมาณนี้ มันจะทำให้นักเตะไม่เหนื่อยมาก ทีนี้พอมันไม่เหนื่อยเนี่ย ผมก็ใส่อย่างอื่น ผมจะเริ่มจาก Attack Attack เสร็จช่องนี้ผมก็จะใส่ Defense ก็เลือกเอาครับว่าอยากเพิ่มสไตล์ไหน แล้วก็ Defense แบบไหนที่เหมาะกับแท็กติกของเรานะครับ Defense Engage Engage ก็คือการเข้าแย่งบอล Disengage ก็คือการถอยมาให้นึกภาพแบบเสียบอลแล้วถอยลงมารับแนวลึก Engage ก็คือการ เนี่ยขึ้นไปว่าเฮ้ยเราจะวาง แนวรับยังไงรูปแบบ shape ในการรับเมื่อเราเสียบอล defense ในแนวกว้าง defense wide ground defense กับ aerial defense เนี่ยผมจะไม่แนะนำนะไอ้สองอันก่อนสุดท้ายอะแต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้อันอันสุดท้ายก็คือ defense from the front นะฮะหรือไม่ก็ engage แล้วแต่ แล้วก็มาดูในส่วนเทคนิคก็จะมี chance creation chance conversion อะไรอย่างนี้ฮะ creation ก็คือการสร้างโอกาสทำประตู conversion คือเมื่อคุณสร้างโอกาสได้แล้วเนี่ย คุณต้องทำเปลี่ยนมันให้เป็นประตูให้ได้ คุณก็มาดูว่าเราอยากได้แบบไหน ball distribution การแบบผ่านบอล transition นู่นนี่นั่น ก็เลือกเอาที่เหมาะกับทีมเราเช่นกันนะ ตรงนี้ผมไม่ขอลงรายละเอียดลึกเนาะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าไปดูกันได้ ถ้ามีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังอีกที ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไป แล้วผมก็จะใส่โกไปอีกสักอันหนึ่ง คือที่ผมกระจายเนี่ย เพราะว่าสังเกตไหมฮะว่า เวลาเราเลือก session ที่เราจะซ้อมเนี่ย มันจะมีบอกว่า primary focus secondary focus แล้วก็ tertiary มันก็คือบอกว่า กลุ่มที่จะโฟกัสเยอะที่สุดเนี่ย อย่างโกเนี่ยเขาก็จะโฟกัสที่ผู้รักษาประตูมากที่สุดนะ อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราไปโฟกัส attack อย่างเดียวเนี่ย ผู้เล่นที่เล่นในตำแหน่งอื่นๆ ที่เขาอยู่ในกลุ่มอื่นๆ ที่ไม่ใช่ผู้เล่นแนวรุกเนี่ย เขาก็จะไม่พอใจ เพราะฉะนั้นพยายามกระจายให้มันทั่วถึงนะ อ่ะ โอเค ทีนี้ผมก็อาจจะสลับ match practice ไปวันตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ วันสุดท้ายก่อนแข่งไม่อยากให้เหนื่อยมากก็ใส่ team bonding team bonding คืออะไร คือการที่เพิ่มความสัมพันธ์ในทีมเนี่ย เพิ่มความสุข เพิ่มความสัมพันธ์ เพิ่ม status teamwork แล้วก็ทีมเวิร์กสำหรับเกมต่อไปที่กำลังจะแข่ง ลดค่าความเหนื่อยล้า อาจจะลด condition นิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ไปเพิ่มของมัน เพราะเรามีการพักผ่อนก่อนเกมอยู่แล้วนึกออกไหมครับ แต่ว่าข้อดีคือมันลด fatigue fatigue ค่าความเหนื่อยล้าเนี่ยมันช่วยได้นะ แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไร เราก็มาดูว่าอะไรที่เราขาดนะครับ อย่างตรงนี้อ่ะ เราอยากได้ประตูจากการเตะมุมเยอะขึ้น เราอาจจะใส่ attacking corner เข้าไป หรือถ้าทีมเราเสียประตูจากลูกเตะมุมเยอะเราอาจจะใส่ defending corner ก็ได้ ก็ตรงนี้มันก็จะเป็น อื่นๆละช่องที่เหลือ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบ เห็นไหมฮะ สามช่องกลางเนี่ยใส่เต็มเลยนะ วันอังคารพุธพฤหัสเนี่ย แต่ว่ายังเขียวเข้มอยู่เลย นี่ ความเข้มข้นในการฝึกยังไม่ถึงครึ่งเลยอะ ผมบอกเลยว่า มันอาจจะไม่ใช่แผนการฝึกที่แบบ ดูดีหรืออะไรมากมายดูเหนื่อย แต่ว่า นี่คือวิธีที่ผมเล่นแล้วมันช่วยให้ผมชนะจริงๆนะผมลองเล่นแบบว่า โยนแผนการฝึกอะไรสักอย่างสมมติติกิตาก้าผมทำแผนติกิตาก้าแล้วโยนลงไป แล้วให้นักเตะเล่นสุดสัปดาห์นั้น แล้วโหลด save ใหม่ต้นสัปดาห์โยนแผนการฝึกที่ผมทำที่มีไอ้พวก match preparation ครบห้าอันลงไปเงี้ย ผลการเล่นมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ ลองดูครับ สำหรับใครที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็ประมาณนี้ ไม่ต้องลอกผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่พยายามทำให้ ทำให้เหมาะกับ ทีมตัวเองที่สุด แล้วถ้าสมมุติว่า สัปดาห์นั้นเราเตะสองเกมล่ะทำยังไงอ่ะบอกว่าเมื่อกี้มันมีแค่เกมเดียวก็ไม่เป็นไรครับ ก็พยายามเฉลี่ยไอ้ match practice เนี่ย ก่อนแมตช์นะฮะของใครของมัน ไม่ใช่ว่าเราเล่น match tactic ในวันจันทร์แล้วมันจะไปจนถึงวันเสาร์ไม่เกี่ยวนะครับ วันพุธเสร็จมันก็จบ แต่ไม่ใช่ว่าจะเอาล่อมันซะห้าอันเลย ก็พยายามเฉลี่ยครับ เอาที่รันสำคัญหนึ่งอันจริงๆสักสองสามอันก็ได้ แล้วที่เหลือก็ ฝึกทั่วๆไปให้มันแบบว่า กระจายกระจายค่าพลังนักเตะด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น corner attack defense อะไรพวกนี้ ก็คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้จริงๆตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ defense เลยด้วยซ้ำนะฮะ เห็นไหมถ้าใส่ match practice มันก็จะเพิ่มไม่เป็นไร เราอาจจะ attack movement ก็ได้ corner นี่เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็น defense ทีนี้ก็ดูดีละ เห็นไหม ก็เตะสองเกม ก็ประมาณนี้แค่นั้นเอง เราอาจจะสลับสลับอะไรก็ได้ที่ที่มัน มันเหมาะ จริงๆ อันนี้แล้วแต่ผมอยากให้ทุกคนสนุกกับการทำแผนการซ้อมด้วยนะ แล้วพอทำเสร็จเนี่ยเราสามารถเซฟไว้ แล้วมาถึงเวลาเราจะมาโหลดใช้โยนลงไปในแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์เลยก็ได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งคลิกใหม่ทุกอันให้เสียเวลา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราทำแผนการซ้อมเนี่ย เราควรจะทำไว้อีกอันหนึ่งที่ ที่เป็นแผนการซ้อมหลักสมมติสำหรับสัปดาห์ที่มีการเตะเกมเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า เดี๋ยวกลับไปดูหน่อย คือสมมุติว่าถ้าเราซ้อมแบบเดิมไปหมดเนี่ย แผนการซ้อมแรกสมมติทำแบบผมเนี่ย ไม่มี physical เลย นักเตะเนี่ยจะเริ่มงองแงว่าแบบว่า เฮ้ย ไม่ได้ซ้อมฟิตเนสเลย ไม่ได้ซ้อมกายภาพเลย เพราะฉะนั้นก็เอา physical เนี่ยยัดลงไปตรงไหนก็ได้นะ ที่เราคิดว่าตรงนั้นมันสามารถเสียได้ ก็แค่นี้เองครับ ประมาณนั้น ถ้าอย่างนั้นก็ไหนๆ มาดูคลิปนี้แล้วถ้ามีแต่การพูดอย่างเดียวน่าเบื่อนะ เราไป ดูการ เตะสักเกมแล้วกันนะครับ เป็นการแข่งกับอาร์เมเนียเบลฟิลนะฮะ ทีมตอนนี้อยู่อันดับสาม ถึงจะเล่นในบ้านก็เหอะ แต่ทีมเขาดีกว่าเราเยอะมาก และทีมผมเนี่ยยังเรียกความฟิตกลับมาจากการ ไป พักเบรกฤดูหนาวไม่ได้เลยนะฮะ นี่ยังค่าแต่ละคนนี่ยังดูแบบ ความฟิตยัง ย่ำแย่ฮะ ก็ไม่เป็นไร เตะตามมีตามเกิดครับ ไม่เป็นไร เราถือว่าเรา ซ้อมมาได้ค่อนข้างดีแล้วไป วันนี้ก็เป็นการเดบิวต์นะครับ เปิดตัวโรโกซิมิชพอดี นักเตะที่เพิ่งยืมตัวมาจากปอร์โต้ ก็ไม่มีอะไรฮะ ตะโกนอะไรไปตอนนี้ก็มันก็แทบจะไม่กระตุ้นนักเตะไม่ขึ้นแล้ว ผลงานไม่ค่อยดีก็ปล่อยๆไป เริ่มมาผมก็อ่ะให้กำลังใจนักเตะก่อนเลย encourage นะครับ เขียวหมดละไป โดย นัดนี้เตะในบ้านนะฮะ แต่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากอะเพราะว่า อาร์เมเนียเบลิฟิลนี่ตอนเจอกันนัดแรกนี่คือ เล่นนอกบ้านสู้สู้ไม่ได้เลยนะฮะบอลคนละคลาสมาก แต่ก็ไม่เป็นไร เนี่ยฮะจังหวะแรก เกรลินเจอร์เลี้ยงขึ้นมาแล้วก็โดนสกัดได้นะครับ แต่ว่าไม่ล้มไปเอาบอลต่อได้ แกชากมาลูกนี้ก็โยนไปไหนก็ไม่รู้ แล้ว เวเนซี่ก็ยิงออกไปครับ เนี่ยครับ อย่างที่บอกว่าคือมันมีปัญหาการจบสกอร์ เพราะว่านักเตะผมเนี่ย มีโอกาสยิงเยอะมากแต่จบสกอร์ไม่คม อ้าว รัสเชล เจ็บซะแล้วไม่เป็นไร ปล่อยไว้ก่อน ยังเล่นต่อได้ก็เล่นไปนะฮะ นักเตะมีน้อย มาจังหวะนี้ก็คืนกลับไปหาผู้รักษาประตูนะครับ กองหลังสำรองครับไรเดอร์ นี่เดี๋ยวก็ย้ายแล้วครับ ปล่อยบทสัญญาไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต่อนะครับ ดูไม่มีแววสักเท่าไหร่ ขึ้นมาครับ เรเนซี่โยนมาซิมิกหลุดละนี่ จังหวะแรกเลยครับ จนเสา เนี่ยฮะ คือมันไม่ใช่ว่าสร้างโอกาสไม่ได้ ไม่ใช่ว่านักเตะ แบบว่า เฮ้ยโดนเขาพับสนามบุกไม่ใช่ฮะ มันบุกเข้าใส่ได้ โอกาสยิงมันมี ครองบอลก็เหนือกว่า แต่ พอหลุดไปเนี่ย ปัญหาคือจบสกอร์ไม่คม อ่ะงั้นผมติ๊ก work into the box แล้วกันนี่ เพราะโอกาสยิงหกครั้งไม่ตรงกรอบเลย ให้เข้าไปยิงในเขตโทษดีกว่า เผื่อเพิ่มโอกาสได้ อ่ะ เจ็ดศูนย์ละ เนี่ยฮะ แค่ยิงให้ตรงกรอบยังทำไม่ได้เลยฮะ นักเตะผม ไม่เป็นไร ครึ่งแรก จบลงที่สกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะฮะ งั้นไปดูครึ่งหลังอีกที เดี๋ยวผมจะเอา ไอ้ get stuck in นี่ออกไป เพราะว่านักเตะผมโดนใบเหลืองมาสามคนละ ไม่อยากให้เสี่ยงโดนใบแดง ก็ให้เล่นเบาลง แต่จะไม่เอาแบบว่าให้ stand into feet อะไรอย่างงี้ผมจะไม่เอานะฮะ stand เกินอ่ะ ลูกนี้มาซิมิกได้มง โอ้โห สองเสาแล้วนะฮะ ซิมิก หลุดเดียวๆอย่างงี้นี่ถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกนี่ไม่เหลือแล้วฮะ นักเตะระดับพรีเมียร์นี่ หรือบุนเดสลีกานี่เละเทะแน่นอน หลุดไปได้ยิง นี่ทางฝั่งเขาบุกมาก็ไม่มีอะไรเหมือนกันครับ ก็ดูอย่างนี้มันก็เพลินดี แต่ผมดูมันคีย์มันก็เลยเร็วนะ ถ้าดู extend highlight นี่แบบ เยอะมาก แต่เป็นไฮไลท์ที่ยิงไม่ได้นะโคตรเสียเวลา ผมก็จะเล่นอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันเร็วหน่อย อ่ะ ขอบอลขึ้นมาต่อครับ เรเนซี่นี่เป็นตัวหลักในแนวรุกเลยเล่นดีมากนะ มาลูกนี้ ยิงเองครับ แล้วก็ออกประจำนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลก มาใหม่ครับ ไม่รู้เราหรือเขา รีเดอร์ ทำไรให้โม นั่นเล่นกันรีเดอร์แล้วฮะสตาร์ฮาร์ดนัดนี้จริงๆอยากชนะนะ แต่ถ้าเสมอได้ไม่แพ้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นักเตะนี่โอ้ยเกือบโดน ลูกนี้เขายิงตรงกรอบด้วย เรานี่ยังไม่ตรงกรอบสักลูกเลยมั้ง โหมิลานสกี้บ้างครับ เอาโดนแย่งไปเฉยๆเลย จ่ายกันยังไงล่ะเนี่ย มาแล้วฮะแฮก ไม่รู้แฮกอะไรมา อะไรเนี่ยชื่อเพสซิโนวิก โอ้โห ชื่อแต่ละคนนะครับ ไปครับ มาที่ผู้รักษาประตู มาที่เรเดอร์ รัสเซล โม โยนสิ โยน เปิดสิ เปิด เพื่อนวิ่งไปแล้วนะ เออ นี่ซิมิกมาอีกแล้ว โดน เรียบร้อยครับ สามเสา ลูกนี้ยิงโดนขาผู้รักษาประตูแล้วก็ชนเสาครับ ถือว่าเป็นกองหน้าที่ยิงได้ค่อนข้างแม่นนะครับ นัดเดบิวต์นัดแรกก็สามเสาเข้าไปเลย โอ้โห ไม่รู้ว่าที่เตะนี่จะเตะเสานี้หรือเสาหน้านะฮะ เตะหลายเสาเหลือเกิน ก็นักเตะเจ็บก็เปลี่ยนออกซะหน่อยครับ นักเตะก็เหนื่อยแล้วด้วยเวลาก็เหลือแค่ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีในเกมนะครับ เราก็ทยอยส่งตัวสำรองลงมา ตัวสำรองไม่ฟิตสักคนก็คิดซะว่าปล่อยนักเตะมาเรียกความฟิตแล้วนะครับ ก็อ่ะค่อยๆลงไปครับ มาคนหนึ่งก่อน ดานิเอลเวียนนะฮะ เป็นกองกลางลงมาแทน โทไบอัส ราเชล ตรงนี้ก็อ่ะเรายังมีเวลาที่จะให้คุณสร้าง Impact นะ แต่ว่าไม่ต้องกดดันตัวเองลงเล่นไปแล้วกัน ก็ไม่เพิ่มครับ หน้าตาก็ยังสดใสนะครับ ส้มเหมือนเดิม ยังคงประหม่าเหมือนเดิม ไม่ไหว ทีนี้อาร์เมเนียเบเลฟิลนะฮะ เคาะกันบ้าง คือจริงๆเนี่ยสำหรับฤดูกาลฤดูกาลนี้เนี่ยฤดูกาลที่สองเนี่ยผมไม่เน้นเลย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสามารถจบฤดูกาลด้วยการอยู่กลางตารางหรือว่าไม่ตกชั้นเนี่ย เป็นการประสบความสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นนักเตะจะเล่นยังไงก็เรื่องของมัน ไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยวกะว่าเดี๋ยว พอจบฤดูกาลนี้เนี่ย จะเริ่มจัดนักเตะที่เหมาะกับทีมจริงๆ แล้วก็ปรับแท็กติกให้มันใช้งานได้จริงๆสักทีนะคือตอนนี้เนี่ยแท็กติกคือเป็นการเล่นเพื่ออยู่รอดเท่านั้นนะ ทีนี้ก็อ่ะเปลี่ยนตัวสักหน่อยนะครับถ่วงเวลานะครับเหลือแค่สามนาที เมื่อกี้เขายิงชนคานเกือบไปจบเกมครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในบ้าน โอกาสยิงเยอะทั้งคู่ แต่ว่า ไม่คมนะฮะโลโก้ซิมิกนี่น่าเสียดายอุตส่าห์ยืมมาคิดว่าจะยิงได้นะหลุดไปสามทีเสาสามเสาเลยโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ คลิปนี้จะได้ไม่นานเกินไปแล้วกัน ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าสงสัยหรือมีอะไรสอบถามสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ LoongLaf ด้วย สำหรับวันนี้ LoongLaf แล้วก็ การคุมทีมหนึ่งแปดหกศูนย์มิวนิก episode นี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับไว้พบกันใหม่ episode หน้าขอบคุณและสวัสดีครับ